สวัสดียามเช้าค่ะ ก็วันนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ง่วงมากๆเลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ขอจัดกาแฟ สูตรมิกพิเศษนะคะ สูตรแรกที่กั้นจะแกะใส่เข้าไปในถ้วยกาแฟนั่นก็คือสูตรนี้ กาแฟปาซินซุยนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ ที่มีส่วนผสมของ sea buckthorn มีอบเชย แล้วก็มีกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าผสมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ความพิเศษของกาแฟในซองนี้นั่นก็คือ มันจะหอมอ่ะ หอมแล้วก็มีพอฉีกซองมาแล้วปุ๊บเนี่ยจะหอมแล้วก็มีกลิ่นของ sea buckthorn มีกลิ่นของอบเชยออกมาด้วย แล้วก็มีโสมด้วยนะสำหรับกาแฟสูตรนี้นะคะ มาดูตรงด้านหลังนะคะ ด้านหลังของซองกาแฟนะ มีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ด้านหลังของซองกาแฟก็จะมีบอกว่า ในกาแฟสูตรนี้นะคะ ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างก็จะมีครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะ มีกาแฟคั่วสำเร็จรูป มีผงปักกี้ด้วยนะ แล้วก็มีสารสกัดจากถั่งเช่า มีสารสกัดจากโสม แล้วก็ ตังกุยเนี่ยมีวิตามิน B รวมคือ วิตามิน B complex นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอบเชยเนี่ยที่ชอบก็คือมีสารสกัดจากใบแปะก๊วยด้วย แล้วก็นี่ sea buckthorn ผงขมิ้นนะ สูตรนี้เป็นกาแฟสมุนไพร นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ mix กันระหว่างอะไรเอ่ย ระหว่างนี่นะคะ กาแฟคอลลาเจน คือ mix กันได้ทั้งสองสูตรนะคะ แล้วในส่วนที่กาแฟของ ตัว M9 Coffee Plus ส่วนผสมคอลลาเจนนะคะ ก็นี่เลยนะ ก็จะมีไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะ มีอินูลินช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ด้านหลังของซองก็จะมีรายละเอียดเหมือนกัน ว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง ครีมเทียมได้มาจากอะไรนะ ถั่วขาวนะคะ กาแฟสำเร็จรูปอาราบิก้า มีใยอาหารจากอินูลินนะคะ สารสกัดจากถั่วขาว มีแอลอาร์จินินด้วย มีคอลลาเจนนี่นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะ ซึ่งนะคะ กาแฟทั้งสองสูตรนี้นะคะ กั้งก็จะมาใส่ ผสม mix กันในวันนี้ก็คือ double เลยนะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับเช้าวันนี้ ไปค่ะ เริ่มจากกาแฟซองแรกก่อนนะคะ กาแฟซองแรกคืออันนี้ กาแฟซองแรกนะ ฉีกเลยค่ะ เทค่ะ อันนี้น้ำร้อนต้มมาแล้วนะ <laughs> อุ้ยหอมอ่ะ หอมของแท้เลยนี่นะ เทจากซองเลย นี่นะคะ แล้วก็ ในสูตรที่ในซองที่สองก็จะเป็นตัวนี้ กาแฟคอลลาเจนนะ M9 Coffee Plus นั่นเองเนาะ ส่วนผสมคอลลาเจน แน่ฉีกซองกันเห็นๆเลย เนาะ ไปจ้า ฉีกปั๊บ ปั๊บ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 โอ้โห <laughs> เข้มข้นแน่นอนวันนี้ จ้า เนี่ยค่ะเทไปแล้ว2 ซองแล้วเดี๋ยว อย่างละซองเนาะ ก็ง่ายๆนี่คนเลยช้อนแบบแม่บ้านนี่ ช้อนแบบบ้านๆนี่แหละ ไปค่ะสำหรับตัวกาแฟนะคะ ตัวกาแฟสูตรนี้นะ กาแฟ นี่ค่ะสำหรับกาแฟ สูตร ปาซินซุยนะคะกาแฟปาซินซุยนะราคาข้างกล่องนะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ให้ดูนะ นี่ราคาข้างกล่องนะจ๊ะ เนี่ยค่ะราคาข้างกล่องจะอยู่ที่550 บาทนะคะ550 บาทนะ แล้วก็มีหมายเลขอย.ด้วยนะคะสำหรับกาแฟสูตรนี้กาแฟปาซินซุยนะ550 บาทส่วนกาแฟคอลลาเจนนะคะ กาแฟคอลลาเจนก็มีราคาข้างกล่องเช่นเดียวกันนะคะ กาแฟคอลลาเจนราคาข้างกล่องจะอยู่ที่เท่านี้ เห็นไหมคะ โทษนะคะ นี่คือกาแฟคอลลาเจนนะ ราคาข้างกล่องจะอยู่ที่330 บาทนะจ๊ะ ก็คือหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ซองเป็นยังไงหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อย่างนั้นนะแล้วก็ นี่เลยค่ะราคาข้างกล่องนะแบบนี้จ้า นะคะราคาข้างกล่อง330 บาท มีหมายเลขอย.ไหม มีค่ะหมายเลขอย.อยู่ตรงนี้ หมายเลขอย.นะคะ หมายเลขอย.นี่ค่ะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะจ๊ะ